มาดูทางเข้า บ้านโนนคราม ทางวัดโนนคราม หมู่ 5 ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง โคราชนะครับ วันนี้วันที่ 4 ตุลา 64 เวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับ 17 นาฬิกา นะครับ ก็น้ำลดลงมากครับ สูงไม่ประมาณสัก 5 เซน ในทางไปโนนสูงนะครับ ทางไปบ้านปราสาทโนนไทย สัก 6 เซน เต็มที่บางที่ก็ได้สัก 10 เซนอ่ะ 10 เซน ไม่กี่เมตรนะครับประมาณสัก 20 เมตร 10 เซน 15 เซน หลังจากนั้นก็ทางซีเมนต์นะครับถึง ครับ ก็เข้าน้ำนะครับ คงจะเสียหายในพิทยา เสียหายหมดนะครับ นะครับคงไม่ได้อะไรมาก นี่ก็รถวิ่งไปมาวิ่งไปน้องงอวิ่งได้นะครับรถใหญ่ๆ รถปิกอัพได้ มอไซค์ที่ท่อไอเสียสูงได้นะครับ แล้วก็วิ่ง ครับ ก็ค่อยๆไปตรงที่ นาแถวๆหน้าวัดนะครับสูง แถวหน้าโรงเรียนต่ำแล้ว ครับก็มีรถวิ่งออกครับบ้านโนนคราม นะครับ มารีวิวดูน้ำท่าบ้านเอง โอเคครับ อ๋อมีจักรยานด้วยครับ มีจักรยานโอ้ ครับ มาดูน้ำก็มาได้นะครับ ศาลาหลังคาสีฟ้าเป็นที่สังเกตนะ ก็วิ่งได้อยู่ โอ้ลึกครับลึก อะไรคงจะลึกมาทาง ขวา อ๋อ <laughs> มาล่างรถเนี่ย อ๋อนึกว่าจะออกไป ข้างในหมู่บ้านลึกไหมครับ ข้างในหมู่บ้านลึกไหม ปกติ แห้งหมดแล้วเนาะ เรา เขาน้ำก็เหมือนกันนี่เนาะท่วม แต่ในตัวบ้านไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคมีคนเอาเขาน้ำมาให้ไหม อ๋อเขาคงจะ เห็นว่าภาวะปกติแล้วมั้งเนาะ โอเค แล้วแวะไปออกไปโนนสูงก็ได้ไหม
รถใหญ่ไปได้จ้าแต่รถเล็กไปไม่ได้
อืม ครับ มาทางเก่า โอเคครับขอบคุณครับ